ครับก็ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ พี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่าน นะครับผมพันตำรวจโทกุลธนประจวบเหมาะนะครับ เป็นผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตบางนาพระโขนง นะครับตามที่ได้มี ข้อกล่าวหาผมนะครับว่า ผมเป็นผู้นำ ให้เกิดเหตุรุนแรงในการปะทะกันวันนี้จนมีผู้ บาดเจ็บและเสียชีวิต ตามที่ทราบแล้วนั้นนะครับ ผมขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องประชาชน ทั้งประเทศนะครับว่าเป็นการกล่าวหาเป็นการใส่ร้าย อย่าง ร้ายแรงมากนะครับ ผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนดังนี้ครับว่า ผมเป็นผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในประวัติผมนั้น ไม่เคยมีเรื่องเหตุการณ์รุนแรงอย่างนี้มาก่อนจนอายุ50ปีแล้วนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเหตุการณ์วันนี้นั้นเนี่ย มีพี่น้องของผมทีมงานนะครับในการที่จะช่วยกันรณรงค์หาเสียงอยู่ในเหตุการณ์ ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่กลุ่มกปปส.นั้นยกมาปิด ที่สำนักงานเขตที่เลือกตั้งที่พระโขนงและก็ที่บางนา แค่มาตรงนั้นเนี่ยพวกเราก็ กลัวกันไปหมดแล้วนะครับ ไม่เคยคิดนะครับที่จะไปก่อความรุนแรงใดๆทั้งสิ้น ทุกคนอยู่กับผมในเหตุการณ์ทั้งหมดที่นั่งตรงนี้ถึงแม้จะเป็น ทีมงานของผมเองก็ตาม แต่สามารถที่จะยืนยันแล้วก็พิสูจน์เวลาที่ผม อยู่ในสถานที่ดังกล่าวได้ทุกท่านนะครับ ผมกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าการใส่ร้ายครั้งนี้นั้นเนี่ย เป็น เหตุที่สร้างความเดือดร้อนให้กับ ครอบครัวของผม นะครับ ชีวิตผมตั้งแต่รับราชการมาเนี่ยไม่เคยโดนอะไรที่ร้ายแรงอย่างนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมถึงเข้าใจนะครับว่าการที่ แกนนำกปปส.นั้นเนี่ย ได้ใส่ร้ายป้ายสี ในเรื่องของ ท่านทักษิณชินวัตรก็ตาม ในเรื่องของทางการเมือง ก็ตามนั้น อยากให้พี่น้องประชาชนเป็นผู้ตัดสินนะครับว่า สิ่งที่ผมโดนนั้นเนี่ย มันพิสูจน์ได้หรือยัง ผมกราบเรียนนี้ครับว่า เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเนี่ยมีคนบาดเจ็บ ที่ถูกยิงนะครับ ทราบว่าจะเป็นกลุ่มนปช.
มีคนทำร้ายโดนกระทืบทำร้ายร่างกาย บาดเจ็บสาหัส ได้มีการนำตัวไปแจ้งความไว้ที่สน.บางนา คนเหล่านี้สามารถที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผมได้ นะครับว่า ผมเป็นแกนนำ ในการนำกลุ่มนปช.ดังกล่าว ไป สร้างเหตุความรุนแรงหรือไม่ ผมกราบเรียนเชิญแกนนำกปปส.ทุกท่านนะครับ ให้ทำงานร่วมกับตำรวจในคดีนี้ ให้ความใกล้ชิดในคดีนี้เพื่อที่จะพิสูจน์ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับว่า คนเหล่านั้นรู้จักผมหรือไม่ ไม่ใช่คนในพื้นที่บางนา ไม่ใช่คนของผมหรือทีมงานของผมเลย ผมไม่เคยรู้จักคนเหล่านั้นและเขาก็ไม่เคยรู้จักผม นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันพิสูจน์ได้กันหมดแล้วครับ ด้วยหลักฐานพยานบุคคลสถานที่เกิดเหตุ หรือแม้กระทั่งตัวผมอยู่ตรงไหน ผมกราบเรียนนี้ครับ เมื่อมีเหตุการณ์ยิงกันขึ้นผมนั่งอยู่ที่ศูนย์ หาเสียง ที่บางนา 16 บางนาตราด คุณชัยวัฒน์นะครับอ่ำสกุลเป็นพี่ผม โทรศัพท์มาเรียนผมว่า มีเหตุยิงกันขึ้นที่เขตที่สี่แยก ศรีอุดมนะครับ ผมกับคุณกวีวงศ์แล้วก็อีกสองท่านได้นั่งรถออกมานะครับ เพื่อที่จะมาดูที่เกิดเหตุในฐานะเป็นผู้สมัครสส ในเขตนั้น และ คงจะต้องเข้าไปรับทราบในเรื่องทุกอย่างบ้างเหมือนกันนะครับก็นั่งรถออกมา จนกระทั่งมาเจอคุณชัยวัฒน์กลางทางนะครับก็เลยโบกมือเรียกคุณชัยวัฒน์ให้ไปจอดรถริมถนนเพื่อที่จะสอบถามเหตุการณ์ว่าเป็นมาอย่างไร ภาพคนที่เห็นผมตรงนั้นอาจจะเอาไปตีความโดยที่ ไม่ได้ตั้งใจนะครับเลยไม่ทราบผมไม่ถือโทษแต่กราบเรียนอย่างนี้ครับว่า ผมไม่ทราบว่าใครมีคนบอกว่าเป็นคนคุณอัญชลี คุณอัญชลีกับผมเนี่ย รู้จักกันดีแต่วันนี้คุณอัญชลีเนี่ย พูดไปให้สัมภาษณ์ในบลูสกายนะครับแล้วก็เป็นเหตุให้ เรื่องทั้งหมด อยู่ที่เน็ต อินเทอร์เน็ตเร็วมากเป็นไฟลามทุ่ง ลูกผมร้องไห้ภรรยาผมเสียใจทำไมผมไปทำอย่างนั้น วันนี้ถ้าวันหนึ่งถ้าพิสูจน์ได้นะครับว่า ผม เป็นผู้บริสุทธิ์ขอให้การกล่าวหาครั้งนี้เนี่ย กลับไปที่คนที่ กล่าวหาผมนั้น ให้ได้รับผลกรรมที่ผมได้รับหนักกว่านี้100 เท่าทวีคูณ แต่หากพิสูจน์มาแล้ว ว่าผมเป็นผู้กระทำความผิดจริงเป็นแกนนำในการสร้างความรุนแรงจริงผมจะไม่ไปไหนผมที่พร้อมที่จะเข้าคุกเข้าตาราง ทันที ผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับว่าผมขอยืนยันในความบริสุทธิ์ของผม นะครับ การที่ผมจะมีทีมงานมีลูกน้องในฐานะผู้สมัครสสนั้น ทุกคนนะครับ นักการเมืองทุกคน จำเป็นต้องมีแต่ลูกน้องผมแต่ละคนหรือว่าทีมงานผม ไม่มีนิสัยอย่างนั้นและก็ไม่ได้เป็นคนสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาผมยืนยันตรงนี้ครับ ถ้า สื่อมวลชนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับมีอะไรที่จะซักถามยินดีครับขอบคุณครับแต่อย่างนี้เดี๋ยวก่อนที่จะซักถามผมขอให้คุณทวีวงศ์ยืนยันในความบริสุทธิ์ว่าอยู่กับผมในรถจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่รู้จักคนเหล่านั้นจริงๆครับเชิญครับ
ก็ต้อง เรียนพี่น้องประชาชน ที่ ดูข่าวอยู่ณขณะนี้ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตบอกกับทุกท่านว่า วันนี้ผมและ ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยคือพันตำรวจโทกุลธนประจวบเหมาะนั้น ได้อยู่ใน เริ่มอยู่กันตั้งแต่เช้าครับเริ่มทำงานด้วยกันตั้งแต่เช้าเพราะว่าวันนี้เป็นการเลือกตั้งล่วงหน้า ของ เขตพื้นที่ที่ 23 บางนาพระโขนง ตั้งแต่เช้าครับเราร่วม ดูในแต่ละหน่วยเลือกตั้งในแต่ละจุด ผมกับ พันตำรวจโทกุลธนก็ออกไปด้วยกันนะครับไปตรงไหนก็ไปด้วยกัน ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเราไม่เคย รู้จักกับกลุ่มที่มาดำเนินการที่ทำให้มีเหตุ เกิดขึ้นในเวลาประมาณ 13:45 น.เราไม่ได้รู้จักกันเลยและเราไม่รู้ล่วงหน้าว่าเขาจะมาก่อเหตุกันอย่างนี้นะครับก็ต้องเรียนให้กับทุกๆท่านได้รับทราบในเบื้องต้นครับ
เชิญ พี่โตฮะเชิญคุณชัยวัฒน์ครับ
ครับกราบสวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมจริงๆแล้วผมเป็นคนบางนา นะครับ แล้วก็ขอยืนยันว่า จริงๆแล้วตัวผู้สมัครกับทีมงานของท่านเนี่ยไม่ได้มาผมไปหน่วยเลือกตั้งตั้งแต่7 โมง นะครับ เราก็เป็นเพราะเราคนพื้นที่เรากลัวอะไรบางนาเสีย เราก็ไปดูว่า เราก็เน้นทางผู้สมัครว่า ถามตลอดว่าอย่าให้เกิดความรุนแรงท่านก็ยืนยันว่าท่านไม่รู้เรื่องนะครับ และที่เกิดเหตุเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดในหน่วยเลือกตั้งนะครับ ออกจากคือเขาปวสมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงครึ่งนะครับ ก็มา มาไฮปาร์คอยู่แล้วครับแล้วก็ จนจบแล้วเขาก็เดินทางกลับนะครับ เดินทางกลับไปออกไปประมาณเกือบครึ่งกิโลแล้วครับมันเป็นทางวงเวียนพอดีนะครับ ตัวท่านสารวัตรนี่ผมรายงานเขาเองว่า ท่านผู้สมัครตอนนี้มาจบแล้วมาดูหน่อยว่ามีการยิงกันครับ ท่านก็มาจังหวะพอดีผมไปที่เกิดเหตุ กำลังยิงก็ย้อนกลับมาก็มาเจอท่านพอดีนะครับ ตอนนี้จังหวะท่านไปยิงอยู่แล้วก็ขอยืนยันครับผมเป็นคนบางนาโดยกำเนิดนะครับว่าท่านไม่มีส่วนรู้เห็นนะครับ ขอบพระคุณครับ
ครับเชิญพี่น้องสื่อมวลชนนะครับซักถามได้ครับ
ครับจากที่บอกว่ากลุ่มคนเสื้อแดงครับที่มาตรงเนี้ยครับ พอทราบไหมครับว่ากลุ่มเสื้อแดงตรงเนี้ยครับเป็นกลุ่มเสื้อแดงที่มาจากพื้นที่ไหนอะไรยังไง
คือมันก็พอได้ข่าวมาแต่ผมไม่สามารถที่จะพูดได้เพราะว่าเหมือนเป็นการไปโยนความผิด ให้กับคนที่เขาผมมันเหมือนที่ผมโดนอยู่เวลานี้นะครับ ถ้าผมไปบอกว่ากลุ่มโน้นกลุ่มนี้แล้วเขาไม่ได้ทำมันก็เป็นเพียงข่าวที่ได้ยินมาซึ่งผมไม่สามารถที่จะตอบได้จริงๆนะครับแต่ผมเชื่อว่า วันนี้นะครับอยากให้พี่น้องสื่อมวลชนตรวจสอบ มีคนที่ได้รับบาดเจ็บ ที่ไปแจ้งความไว้แล้วที่สน.บางนา นะครับผมไม่เคยรู้จัก ผมไม่ใช่คนที่ผม เขารู้จักผมด้วยนะครับ ครับ เชิญครับ
มีข่าวว่าเป็นของคนของกลุ่มสมุทรปราการนะคะตรงนี้
ก็นั่นก็เป็นข่าวที่น้อง ทราบมานะครับ คืออย่างที่พี่ได้บอกไปแล้วว่าถ้า พี่บอกว่าเป็นกลุ่มนั้นจริงๆเนี่ยแล้วถ้าเขาไม่ได้เป็นคนทำล่ะครับ นะครับแล้วเขาก็เป็นผู้สนับสนุนพรรคที่พี่สังกัดอยู่ด้วยใช่ไหมครับ มันไม่ได้พี่ว่ารอเวลาสักระยะหนึ่งนะครับ ให้เหตุการณ์มันคลี่คลายแล้วก็ ผลการพิสูจน์ออกมาว่าเป็นยังไงใครเป็นแกนนำใครเป็นผู้นำ แล้วก็ มาจากไหนจังหวัดอะไรเนี่ยก็คงจะทราบก็ขอให้น้องๆวิงวอนนะครับวันนี้ผมเดือดร้อนเหลือเกินพี่เดือดร้อนเหลือเกินนะครับเห็นใจลูกเห็นใจภรรยาผมเป็นเพียงแค่ผู้สมัครที่จะเข้ามาต่อสู้ตามครรลองระบอบประชาธิปไตย แต่กล่าวหาผมอย่างนี้ รุนแรงมากนะครับผมขอความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนด้วยนะครับผมเรียนแล้วถ้าผมผิดจริงคนอย่างผม ทำผมกล้ารับนะครับแต่ถ้าผมไม่ผิดพิสูจน์ออกมาผมก็ไม่ไปทำอะไรคนที่กล่าวหาผมได้แล้วครับ ก็เพียงแต่ว่าขอให้เวรกรรมนั้นตามทันก็แล้วกันครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ แล้ว มองว่าจะไปกระทบกับการเลือกตั้งทั่วไปที่จะมีขึ้นในวันที่2ด้วยหรือเปล่าครับเพราะว่า
ผมกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บางนานะครับพระโขนงผมยังคงใหม่อยู่10 กว่าปีที่ผ่านมาที่ผม ทำงานการเมืองแล้วก็เลิกเล่นการเมืองไปเลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ผมเชื่อว่าคนเหล่านั้นทราบว่าผมเป็นคนยังไง นะครับมีจิตใจยังไงผมโดนกล่าวหามาตลอดครับเป็นเจ้าของวินเจ้าของรถตู้ต้องสืบต้องเช็คครับก่อนที่จะกล่าวหาประนามกันอย่างนี้นะครับผมไม่เคยมีผลประโยชน์ในเรื่องของวินรถตู้บ่อนการพนันใดๆทั้งสิ้น ผมทำมาหากินนะครับผมทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวผมทำรายการทำงานอีเวนต์งาน entertainment ทำรายการทีวีซื่อสัตย์สุจริตมาตลอดชีวิต ถ้าผมมีประโยชน์ผลประโยชน์จาก หลังเหล่านั้นเนี่ย แม่ผมไม่รู้จะพูดยังไงจะสาบานก็เหมือนคนอื่นเขาสาบานกันปกตินะครับตรวจสอบครับเช็คครับว่าผมเคยมีผลประโยชน์เหล่านั้นไหมในทางกลับกัน วันนี้ผมก็ขอกราบเรียนพี่น้อง ประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนเลยนะครับว่า คนที่เป็นนักเลงเป็นอันธพาลในพื้นที่เนี่ย ก็เป็นคนนำกปปส.มาปิด ทำผิดกฎหมายผมถ่ายวิดีโอไว้หมดนะครับ ผมมีหน้าที่ตั้งรับคอยถ่ายวิดีโอคอยอะไรต่างๆเพื่อที่จะนำมา แจ้งความดำเนินคดีด้วยซ้ำไปนะครับคนจะเข้าไปเลือกตั้ง ก็บังคับเขาไม่ให้เขาจูงลูกจูงหลานจูงเด็กไป เขาก็ไม่กล้านะครับ อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะ กราบเรียนในทางกลับกันด้วยนะครับว่า ใครกันแน่ที่เป็นผู้มีอิทธิพลใครกันแน่ที่เป็นอันธพาลที่เป็นแกนนำไปสู่ความรุนแรงผมกราบเรียนอย่างนี้ครับ
แล้วอย่างนี้จะมีการถ้าสืบได้ว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวอะไรตรงนี้ครับจะมีการฟ้องร้องมีการ
อ๋อแน่นอน เป็นเรื่องปกติแน่นอนครับเพราะวันนี้ชีวิตผมเสียหายทั้งชีวิต ครอบครัวผมอยู่ไม่เป็นสุข นะครับผมต้องดำเนินการฟ้องร้องต้นตอของการที่ใส่ร้ายผมในครั้งนี้อย่างแน่นอนและผมจะดำเนินคดีจนถึงที่สุดนะครับ แต่ในทางกลับกันก็วิงวอนนะครับพี่น้องกปปส.มีสตินะครับ มีความจริงนะครับ ผมเองนะ ไม่เป็นไรแล้วครับ เห็นใจครอบครัวผมเถอะนะครับ ผมรับไม่ได้จริงๆกับการที่มาทำการใส่ร้ายกันขนาดนี้ข้อหามันรุนแรงนะครับ ก็ฝากไว้ครับ เชิญครับ
พี่แล้วได้คุยกันกับที่พี่บอกยืนยันบอกว่าเป็นนปชใช่ไหมฮะแต่ไม่ทราบว่ากลุ่มไหนแล้วมีการคุยกันกับแกน
คือเขาก็ไม่ได้ใส่เสื้อแดงมานะ
อ๋อไม่ได้ใส่เสื้อแดงด้วย
ครับเขาไม่ได้ใส่เสื้อแดงมาไหมฮะไม่มีเขาก็ไม่ได้ใส่เสื้อแดงมานะครับ แต่เนี่ย ก็มันก็มีอยู่นปช.กับกกปส.ที่จะตีกันได้ที่จะทำร้ายกันได้ ผมก็ไม่เห็นว่าจะมีใครประชาชนเขาไม่พอใจจริงแต่เขาก็คงไม่มีอะไรซึ่งจะต้องไปทำอะไรรุนแรงขนาดนั้นนะครับ ครับ
หรือว่าอาจจะเป็นมือที่สามเป็นไปได้ไหมพี่
มือที่3เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับแต่ไม่กล้าพูดนะครับก็รอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขา ดำเนินการพิสูจน์หลักฐานข้อเท็จจริงต่อไปครับ ผมก็ จะอยู่จนกระทั่งมีข้อ มีหมายจับผมนะครับว่าผมเป็นผู้นำจริง ผมก็จะยอมมอบตัวแล้วก็ ไปตาม ระบบของกฎหมายต่อไปครับ
ได้มีการพูดคุยหรือว่าสอบถามกับทาง คนของเราที่อยู่ในพื้นที่บ้างครับว่าเป็นยังไงบ้างเหตุการณ์เป็นยังไง
ก็เนี่ยครับ พี่โตเล่าเหตุการณ์นิดนึงคือคุณชัยวัฒน์เนี่ยก็จะไปซักถามตรงตำรวจตรงนั้นนะครับ ก็ รบกวนนิดนึงครับเล่าคร่าวๆว่าเหตุการณ์เป็นยังไง
คือเรียน สื่อมวลชนนะครับจริงๆแล้วจากที่เขากปสมาปิดก็คือจบแล้วนะครับทยอยออกไปแล้ว นะครับที่จากออกไปเนี่ยก็ประมาณเกือบ มันเป็นทางโค้งพอดีนะครับ ก็เกือบครึ่งกิโลแล้วครับแล้วไปเขาปะทะกันแต่ที่เราสอบถามที่เขามาคือ ลูกน้องผมอยู่ตรงนั้นนะครับวิ่งวินอยู่เขาเห็นในการบอกว่า ถึงที่เขาแจ้งมาแล้วครับว่าทางกปสโยนระเบิดใส่ แล้วตอนนี้ ก็ยิงโต้กันตรงนั้นนะครับ คือลุงพอดีวินผมอยู่ตรงนั้นด้วย นะครับวินที่ถูกต้องนะครับเขาแจ้งมาอย่างนี้ นะครับแต่พอผมขอยืนยัน ตัวท่านผู้สมัครเลยครับไม่รู้เรื่องจริงนะครับเพราะผมเป็นคนรายงานเองว่า คือมันจบแล้วตรงนั้นให้ท่านมาดูหน่อยว่ามันมีการปะทะกัน ออกจากหน่วยเลือกตั้งไปแล้วครับ
ผมยังไปไม่ถึงที่เกิดเหตุเลยนะครับยังไปไม่ถึงที่เกิดเหตุเลยออกมาดูตามหน้าที่ นะครับความรับผิดชอบในเขตพื้นที่ของผมเท่านั้นเอง นะครับแล้วอย่างคุณชัยวัฒน์เนี่ยนะครับ เมื่อกี้ท่านก็บอกว่าท่าน มีวิน ต้องถามไปเช็คเด็กในวินนะครับว่าคุณชัยวัฒน์ต้องมาส่งสวยผมไหม ไม่เคย ไม่มีนะครับกล่าวหากันโอ้โห ครับ ถ้าไม่มีก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับก็ขอความกรุณานะครับเวลานี้ผม ถูกใส่ร้ายไปทั่วแล้วครับคนทั้งประเทศแล้วนะครับ ก็ขอให้เอาที่ผมพูดเนี่ยนะครับ ออกให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบถึง ความรู้สึกแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นด้วยครับกราบขอบคุณครับ